สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อ้อยกินแซบนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูที่ทุกบ้านมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็คือ ใบมะขามคลุกพริกเกลือจ้า ไปหาใบมะขามอ่อนนะจ๊ะมา แล้วก็มาใส่พริก ใส่น้ำตาล ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยก็ขยำ ขยำ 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 คลุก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 นะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ พริก เกลือ น้ำตาล ผงชูรส ผงนัวของเรานะคะ ขยำ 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 โยะ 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 ขยำไปโลดพ่อแม่พี่น้อง ขยำจั่งใดก็ได้ให้มันเมีย เห็นบ่ ขยำ ขยำ ยี่ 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 จนมันเข้ากันดีเด้อพี่น้อง พอได้เสร็จแล้วนะจ้า พอได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิมากินกันจ้าพี่น้อง กินแบบว่าผู้ใดบ่ส่วงจั่งซี้ เอามากินกัน เอามากินกัน เห็นบ่ โอ้ย กำลังกิน เปรี้ยวกำลังดีพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวแซ่บ บักพริกผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ นะจ๊ะ ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ เอา อันนี้พริกบ้านนี่ตำเอง ตำใหม่ๆ ตำใหม่ๆ ก็สิเผ็ดคักเด้อพี่น้อง เห็นบ่ งวดคำใหญ่ ซาวเข้าไป ซาวเข้าไป ส่วงนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นไข้อยู่ โอ้ย หรือว่าบ่มีขนมกินมาตำบ้านนอกเฮา สมัยก่อนเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์ให้แม่อ้อยแหน่เด้อจ้า แซ่บขนาด ผู้สาวผู้บ่าวยุค 90 ยุค 80 ผู้ใดกิน เคยกิน เม้นมาให้แม่อ้อยแหน่
แม่เปิดได้ยัง
ว่าแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ปลาร้าสักหน่อยหนึ่งก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง มันก็สิแฉะๆ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เบิ่ง โอ้ย แม่อ้อยก็เผ็ดเด้ เพราะว่าพริกใส่หลาย พริกแห้งตำเอง เผ็ดอะ มันก็แซ่บเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บบักคักเด้อ สิเบิดถุงน่ะ โอ้ย บ่ เทิงแซ่บเทิงเปรี้ยว โอ้ย เข็ดแข้ว เข็ดแข้ว